บู๊ยพี่น้องผม พุ่นนะไข่ ฝุดบุกบุกฝีมือของแน่นโนเฮา ประจำทีมงานสาวสวยพี่น้องผมงามบ่งามเบิ่งเอาเด้อ เสียดายเนาะจักโสดหรือบ่โสดบ่ได้ถามอันนี้โสด 100% บ้ามีรับประกันได้พี่น้องผม ลูกผัวบ่ทันมี
ว่าบ่อยู่ไง
กะน้องสามปอเฮาร่วมด้วยได้น้องปายเด้อน้องปายคนหนึง เบิ่งฝุ่นย้อน เป็นจังไดพี่น้อง มาดดี มาดดีอีสานบ้านไข่หนุ่ยเฮาสิมาเฮ็ดสู้กินเครื่องเข้าอยู่หน้าน้องมุกกับพ่อออยพี่น้องผม
ย่าเหล่นดิ
สวยงามเลยปลาบึกเป็นโตโตบักใหญ่เนาะครับเนาะ ปลาหมึกเป็นโตโตบักใหญ่ ใส่ใบบักขามอ่อนซิมได้ไปแน่เนาะ
ชิมแล้ว
มาโอ้บ่ทันใส่ชูรสบ่นี่
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใส่แล้วจะมาถึงมันไหน
ตั้งสีว่า เดี๋ยวทาชูรสอีกบ้ามีเป็นคนมักชูรสพี่น้อง พุ่นนะต้มยำปลาบึกเป็นโตพี่น้องผมโตหนึ่งเค็งๆอันนี้มีตะไข่กับดูกมันได้นี่ไข่กับดูกส่วนเนื้อพุ่นกวางเอเล่อยู่พุ่นพี่น้อง ส่วนเนื้อกวางเอเล่อยู่พุ่นเนาะครับเนาะ
เอาเราเล่นโทรศัพท์กับเจ๊บายไปล้างมือครับ ล้างดี
ขอซีมหน่อยเด้อ
มา
บ่กินไข่มันก็บ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือ ไปสิว่าญาติเด็กน้อยกินก็ว่าเด้อ
คุณไปนั่งเตียง
ว้าว โอ้
ไปนั่งเตียงคุณไป มาสิพาไปนั่ง
เลยบ่ให้ไปโรงเรียน
มันสุกแล้วบ่เนี่ยเสียม
อาตัวมันได้
ซุปบ่ซุปกับให้เราสิบโหลด อ่ะพี่เมย์มา
เอาพี่
ไปเดินไปกับเจ๊นุ้ยหน่อย
บาด
น้องมาด้วย
ไข่ปลาหมึกมันแซ่บบ่นี่บ่เนี่ย
แย่นี่
อร่อยกว่าไข่นี้
ไข่ปลาบึก
กินน้อยๆก็ทีเดียวก็ให้เฟรมนั่นเด้บ่เอาของเฟรมดิให้เฟรมคนเดียว
อร่อยกว่าไข่ปลาตะเพียนอีก
แม่น ให้น้องเฟรมคนเดียวเลย
แต่ผู้ให้ปลาตะเพียนอีกตัวล่ะ
ปานหูน้องเฟรม
ไปหายืนอันกินอันมาซิมใครมันยืนจ้องเว้ย
ว่าไม่ไปตรงนี้บักขามเปียก
ซิมตอนบาด ติดมันพี่น้อง เบิ่ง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 ความมันของมัน เบิ่งความมันของมัน ว้าว อื้อหือ ฟดบุกบุกพี่น้องผม
คนในสงสัย
ขอซิมสิเนี่ยปลาบึกบ่ค่อยได้กินนี่อาจจะเป็นครั้งที่สอง ในชีวิตเฮา
ช่วงนี้ปลาข้างเด้อปลากดข้างเด้อดังนะ
ดีว่ะ
เห็นแน่น
เลยบ่ล่างก็ล่างเอาเด้อ
ยังก็แม่โอ้พ่อ
โมมันบ่ล่างสวยบ่ล่างก็ล่างเอา
โอ้ย เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม
เออ ผมจะว่าโคตรแซ่บเลย
โคตรแซ่บอีหลี
บ่าวมีเราคิดว่าปลาสวายบ่แม่นพี่น้อง แซ่บกว่าปลาสวาย
ปลาบึกเนื้อดีที่สุดแล้ว ปลาสวายมันมัน
เห็นในช่องแดงแน่นเนาะ 200-300 โลกับปลาบึกคือกันแม่นบ่ เป็นปลาบึกแม่น้ำโขงแม่นบ่
ใช่
ที่เห็นในช่องแดงยูทูบพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ตัวละ 200-300 โลเขาหามขึ้นมาคือหมูนี่
มีแต่ปลาบึกเลยค่ะ
มันไข่ตีละคน โคตรแซ่บเลยไข่ไหม สุดจัดประหลัดบอก นี่เดียว
ก่อนวะ
จังสี่ก็ได้บ่เย็นนี่
เอ้า ได้ยินอยู่เสียง หาถ้วยกัน
ผู้สาวเฮ็ดหยังกินมันก็ต้องแซ่บเป็นธรรมดา เฮาบ่ต้องคิดหลายเบิ่งเอา ครัวน้องแนนเนาะครับพี่น้องเนาะ ใส่คำว่าครัวน้องแนนพี่น้องผม
ไกลเด้อ จอดดิเด็ก
อันไหนวะครับ โอ้ แม่นแม่นแม่น ใกล้สิเข้ามา
อัน พ่อเนี่ยเอาล้างถ้วยอยู่ไสพ่อ เนี่ยเอาล้างถ้วย
เฮ็ดจังได๋สิล่ะ ไข่ไปไหนวะ ไปบ้านเฮา ไป ขออนุญาตไปเบิ่งเพิ่นเอาสังกะสีขึ้นก่อนนะครับเด้อ จากสาเกิดพายุหมุนทอร์นาโดขึ้นมาพี่น้อง ข่อยเอาแก้วข่อยไปใส่บาดนี้ เอ้า ข่อยเอาแก้วข่อยไปใส่
อ้าว ก็ได้สบาย
แล้วก็มาถามก่อน
เอารสดี
เจ้าว่าพวกข่อยมีเงินบ่
เอารสดี เอาชูรส
โอนไปเขาตัว
เอากับอันแม่มุก แม่มุกที่ใส่
เอารสดีซื้อรส สองอย่างเลยเนาะ
เออ กะเพรากะเพราไม่กูบ้า
ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ ไข่เป่งเป่ง มันกินได้ไปวะ โอ้ ไข่บ่ทันสุก สิลาบหรือสิต้มหรือสิลวก
ลวกจ้า
สิลวก
ง่าย เอาอันลวก เอาล้างกระทะมาเนี่ย
ไปบาดนี้เฮาไปทางพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นจังใดก่อเย็นนี่ตัวนี้มันก็น่ะ เอามา มานี่ โอ้ย โอ้ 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 บักเอฟตัวนี้น่าจะมี 2 กิโลพี่น้อง หรือกิโลกว่าบ่ บ่าวมีผมน่าจะ 2 กิโลได้ น่าจะ 2 กิโลได้พี่น้องผม เออ เออ ไป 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 ไป
มันเป็นหยังคือบ่บอก
บ่ได้ไปดอก
สมมุติว่า
ไป เอาส่งเขาส่งเขามาบ่
ไป โอ้ มันได้เป็นถังปานนั้นบ่แม่มุก ใส่ถังเลยจ้า พี่น้องผม มันพอเอาได้ไปเนี่ย มันไผอ่ะ มันมุกบ่ โอ้ ดึงขึ้นมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อ ตามอีก คันผู้ใดติดตามบ่าวมี อย่าลืมเบิ่ง EP แรก ปกติมันสิเป็นสังกะสีมุงไปเบิด เห็นบ่ เป็นแผงนี่พี่น้อง แล้วมันเกิดพายุหมุน ฝนตกครั้งแรก เกิดพายุหมุนคือในทวิตเตอร์เลยพี่น้องผม หนังเรื่องทวิตเตอร์ ที่มันพัดสังกะสีเพิ่นมุงอยู่ดีๆเนี่ย ไปเบิ่งกันว่ามันเอาไปกองอยู่ไส มันไปลงในสา มันไปลงในสาจมอยู่ในน้ำ เพิ่นต้องสูบน้ำออกเอาปลามาเฮ็ดกิน พอเอาปลามาเฮ็ดกินแล้ว พุ้น ได้ใส่รถไถลาก พอเอาปลามาเฮ็ดกินแล้ว ต้องเอาสังกะสีขึ้นซอยกัน สวัสดีครับ ต้องเอาสังกะสีขึ้นมาซอยกันพี่น้อง มันเหลือเสีย บ่าวมีเห็นแต่ในหนัง คือเหตุการณ์จังซี่มันบ่น่าสิเกิดขึ้นอยู่แถวบ้านเฮายโสธรพี่น้องเอ้ย ว้าว พุ้น พุ้น มันเอาหลังคาไปเบิดเลยพี่น้อง เป็นแผงเลย ห้อมลากอยู่นะ เอาลากไป ลงอยู่ในสาเลย เป็นตาเงือดเนาะ มัน เป็ดไก่บ่ขึ้นมานำบ่ เอา พี่น้องผม เอ้า นี่เห็นบ่ เขาเอิ้นปลาบึกครับ ตายไปผู้เนาะตัวนี้ แต่ได้ตัว
ตายแล้ว
โอ้
เหล็กเส้นล็อกหัวมัน
ถืกเหล็กทับว่าซั่น ตายแล้วพี่น้องตัวนี้ ตัวบักใหญ่ ขี้หมูขี้หมาก็มีแล้ว ตัวนี้วาง 3-4 โลเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 3-4 โลได้ พุ้นนะ ดิ้นนาวๆ อยู่พุ้นก็มี ลากไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีเอาให้เบิ่ง ปลาบึก เป็นตาเสียดายปลากับฟองนั่นพี่น้องเอ้ย หายใจแวบๆ อยู่ สังกะสี คิดเบิ่งว่ามันพัดไปพุ้นมาได้จังได ตั้งแต่หลังคาลงมาจุดนี้ เกินว่าหมู่เนี่ย จมน้ำได้สูบน้ำออกนะพี่น้อง เหลือเสียพี่น้องผม ผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็พ่อใหญ่ลาวเนาะครับเนาะ ลาวว่าได้กวาดเสาเทิงนาไว้ว่าซั่น พ่อใหญ่ลาวว่าได้กวาดเสาเทิงนาไว้ มันก็เหลือเสียอยู่เด้พี่น้อง ลากไปแล้วพุ้น โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เป็นแถบเลย เป็นแถบเลยพี่น้อง
แต่อีลี่มันก็บ่ได้น้ำมาบัดนี้ เดี๋ยวคู่
ยังปลาไง โอ้ย มันไอ้นี่แล้วตัวนี่ มันขึ้นอืดแล้วบ่นี่ ตะเพียนน้อย แต่ว่าตายังไอ้นี่อยู่เด้ล่ะพี่น้อง บ่ทันเน่า บ่ทันเสียดอก ตายังดีๆ อยู่ เดี๋ยว อู้ บ่ทันตายบ่ครับนี่
ยัง
โอ้ หายใจพะงาบพะงาบอยู่พี่น้องนั่น แวบแวบอยู่ ไป
ฮะ
ไป ไป มันบ่แม่นตายแล้วบ่ ตัวอันวางอยู่ข้างถังนั่น
ตัวอยู่ข้างถังตายแล้ว
โอ้ย แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย
ตีหัวมัน เอาเขาเจ้าลากขึ้น
คันน้ำหลายบ่ตายดอก คันน้ำน้อยมันตาย
กินบ่เบิดเลย เอาแม่นเอาลงนี่
ก็แลกขายนั่นแหล้วครับ บ่มีผู้เอาบ่ คันบ่เป็นตาย่าง แต่เสียดาย เหลือเสียว่าบ้านเฮาสิมีพายุหนัก พายุใหญ่ขนาดนี้เนาะครับเนาะ เป็นหยังจั่งเฮ็ด 2 EP ติ เพราะว่า เวลาอาจจะในคลิปอาจจะ 10 นาทีก็จริง แต่ว่าเวลาที่ผ่านมาด้วยฟ้าครึ้มฝนลงพายุเข้าขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันกินเวลา 3-4 ชั่วโมงพุ้นเด้ที่พวกบ่าวมีเฮ็ดกันเนี่ย นี่ พายุหอบมา มันหอบมาได้จั่งใด เหลือเสียบ่ จากพุ้น จากพุ้นมาพี้ มาห้วยพี้ โอ้ เหลือเสียว่ะ คุณพ่อเฮาล้อมลงไปเอา เอาปลาอีเหลียงใหญ่ไปไสล่ะพ่ออ้อย เอาแม่นบ่เย็น ปลาอีเหลียงปลาพูด 5 โลได้เด้ตัวนั้น ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่เพิ่นหอบอุ้มขึ้นมา ป๊าด อันนี้โอ้ บึกคือกัน ว่ามันยี่สก คือสิตัวใหญ่แท้ บึกคือกันพี่น้องผม เอาปลากินข้าวป่าอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาอยู่ไฮ่เฮาบาดเนี่ย กินข้าวป่าอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาอยู่ไฮ่พี่น้องผม กับปลาบึกยักษ์
นี่นะ เอาถังมาใส่พวกปลาไอ้นี่ไปต่างหาก มันตายหมดเนี่ย แล้วขังมันตายหมด
มันก็ตัวใหญ่เนาะ คันถังบ่ใหญ่อีหลีมันก็ม่วนตัวนั่นแหละ โอ้
นี่อยู่ มันไอ้ขึ้นไปกับสีอยู่ หันมันบนสมนี่สมแล้วครับ มันหันมันโดดขึ้นสังกะสีแล้ว เพิ่นปลานิล เดี๋ยวสิเอาให้ปลานิล เดี๋ยวเอาตัวนี้ใหญ่ไปย่าง
เอาขึ้นเทื่อละตัว เอาปลากาก็มี น้องปายโชว์ดูปลากาเป็นตัวแนวใดเดี๋ยวนี้
นี่ละปลากา
โอ้ โชว์ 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 เอาปลาพี่น้อง โอ้ นี่ปลากามันคือปลาเข็งเนาะ
ปลากาคือปลาเข็งนี่ล่ะ
ครับ มันคล้ายๆปลาเข็งพี่น้อง แม่นบ่ครับ คันน้ำบ่เลิกบ่ สาใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะ เออ มันตายไวพี่น้อง มันต้องเป็นสาเลิกแล้วก็น้ำหลายอีหลีนะ น้ำสะอาด มันมักจังซั่น ปลาบึกเป็นปลาน้ำเลิกเนาะครับเนาะ เอาตามธรรมดาแล้ว โอ้ สลิงเลย สลิงเลย
แผ่นแรก แผ่นสอง แผ่นสอง เออ
พุ่นหายใจแวบๆอยู่พุ่น จำนายพี่น้องผม โอ้ มืดผ้าอยู่เด้อ พัดไปขึ้นปลายไม้ก็สร้างพัดได้เลย
ตาย เจ๊อะไรเฮ็ดแห้งหันหน้ามันกระทบ โอ้ย อย่ามา ของตัวอยู่นี่ มันคุ้นแล้ว บ่เห็นละ ให้เหยียบขี้ไก่ เอาไปบ่ได้ดิ
ไปเบิ่งยังกินดีกว่าพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยเพิ่นเฮ็ดสู้กับพายุ อุ้ย ปลานิลใหญ่บ่นั่น ปาด นี่แหละครับ เจ้าของนาเจ้าของสาเพิ่นก็ได้ พร้อมจับปลานิลอยู่นี่ เพิ่นก็กะว่าสิบ่ถืกขี้ตมละไป เจอปลานิล เจอปลานิลยักษ์ทีเดียวจบเลย บู๊ย เป็นตาหวานเนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุ เป็นตาหวานแฮง เอา ได้แล้วสิเมียพะนะ
นั่นน่ะ ไป ฟังเบิบเบิบอยู่นั่นน่ะ เอ้ย
แม่นแหละครับ ค่อยย่างค่อยได้ไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาปลาพี่น้อง คันบ่มีพายุเฮาก็บ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว คันมันลมเพียงแอวดิ
เอาอยู่ว่าปลานิลใหญ่
เฮ้ย อย่าได้ปลานิลใหญ่แล้ว เห็นบ่ล่ะ
เอาขึ้นมาโลดแล้วครับ มาขังแล้วก็ถ้าย้ายหม่องก็สิย้ายไปไสล่ะบาดนี้
เอาสูบน้ำกลับขึ้นมาสิ
อ๋อ สูบน้ำกลับเขาก็ยังปล่อยแม่นบ่แม่
ก็สิจังซั่น
อ๋อ ครับผม
เอาไปขัง
ครับผม ครับผม
ละม่อม ละม่อมเอา
เบิ่ง เบิ่ง
ก็ตองหลายไปสิ
ตอนนั้นใส่ให้น้ำในเปียงตัวขาวนั่นน่ะ หลวงพี่พอง
ฮะ
นั่นแหละตัวขาวมันขึ้นมาน้ำเปียงน่ะ
นวลจันทร์เห็นบ่
เอาปลาพี่น้องผม
ได้ปะ ตะเพียน มีแต่ตะเพียนน้อย ตะเพียนใหญ่ออกไปเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ
คือเอียงเอียงเนาะ
ฮะ
คือเอียงเดียวเราบ่ฟัง
ไก่หายใจเรื่อยๆแล้ว ว่าดิ้นบ่สู้มือแล้ว
อยู่ไสปลานิลใหญ่บ่หั่น
ปลานิลใหญ่มันก็ลงน้ำไปแล้ว
มันเลิกก็ว่า
เข้าไปในสังกะสีแล้ว
เอาพี่น้องผม เจอกันมื้อหน้า โอกาสหน้า คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้เป็น เฮาก็เฮ็ดแน่นหนาแล้วเนาะครับเนาะ เฮาบ่คิดว่ามันสิมาจังซี่ มันในเมื่อมันมาแล้ว มันเป็นไปแล้ว เฮาก็รื้อซ่อมแซม ว่ากันต่อไปสู่พี่น้องผม กับชีวิตอีหยังที่มันเกิดไปแล้ว เฮาเอาคืนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ